วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเรื่องของการขี่เจ็ทสกีอีกแล้วนะครับ เราจะมาสอนสิ่งที่ basic ไปกว่านั้นนะฮะสำหรับนักเจ็ทสกีมือใหม่ ที่อยากจะมาเริ่มเล่นเจ็ทสกีประเภทยืนแบบนี้ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้นักเจ็ทสกีหลายคนเนี่ย ท้อแท้มากนั่นก็คือเรื่องของการขึ้นมาบนเรือ สมมุติว่าคุณเล่นเจ็ทสกีประเภทยืนเนี่ยอยู่ในน้ำแล้วเกิดว่าคุณพลาดตกน้ำไปเลี้ยวโค้งแล้วกระเด็นตกน้ำไปกลับมาบนเรือเนี่ยบางคนเนี่ยจะท้อแท้มากว่าขึ้นเรือประเภทยืนเนี่ยยากมาก คือถ้าเกิดเรามาอยู่บนเรือเนี่ยเราไม่เร่งคันเร่งไปเรือมันก็เอียงซ้ายหรือเอียงขวาแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้มาฟังเทคนิคง่ายๆ บางคนอย่าตกใจนะแบบ ตกเจ็ทสกีแล้วรีบขึ้นรีบขึ้น มันจะยิ่งทำให้เหนื่อย แล้วยิ่งทำให้เรือมันโคลงเคลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเย็นๆอย่าขึ้นเจ็ทสกีจากด้านข้างแบบนี้ หรือ จะข้างไหนก็ตามแบบนี้ มาตอนท้ายเอามือจับกลับข้างแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมาครึ่งเดียวก็พอขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเราเท้าไว้แบบนี้ปุ๊บเราเตรียมไอ้ตัวนี้ไว้ตัวกุญแจของเรือแล้วเราค่อยๆนะครับจับแล้วเอามือเอื้อมจับแฮนด์ เอื้อมจับแฮนด์ดูนะเราเอามือเอื้อมจับแฮนด์ลงมา แล้วเอา กุญแจของเรือเสียบไว้ปุ๊บ พอเราเสียบปุ๊บเนี่ยตัวเราก็จะอยู่บนเรือเกือบครึ่งหนึ่งละ แต่ขาเรายังลอยอยู่เห็นไหมมันจะมีจังหวะทริคง่ายๆตรงนี้ในการขึ้นเรือนะครับหลังจากที่เราขึ้นจากท้ายแล้วเอาตัวมาประคองแล้วจับแฮนด์ลงมาแล้วติดสวิตช์เรือแล้ว เราเอามือจับแฮนด์ทั้งสองข้างไว้ฝั่งหนึ่งเนี่ยเตรียมไว้ที่สวิตช์สตาร์ทสีเขียว อีกฝั่งหนึ่งเตรียมไว้ที่คันเร่งด้านขวามือ ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะสตาร์ทเรือ แล้วก็เร่งคันเร่งเล็กน้อยพอให้เรือเนี่ยมีแรงวิ่งมีแรงเฉื่อยวิ่งออกไปนะครับทำให้คุณสามารถที่จะค่อยๆประคองตัวขึ้นมาไปนั่งบนเรือแล้วค่อยๆขี่เรือออกไปได้เจ้าหนึ่งสองสาม เห็นไหมฮะเรือมันจะเริ่มวิ่งไปนิดๆแล้วขาผมยังอยู่ในน้ำนะเรือวิ่งไปนิดๆแล้วจังหวะตรงนี้ เรา พยายาม ยืดตัวขึ้นมาข้างบนทางนี้นิดนึง นะฮะแล้วพอเรือมันเริ่ม วิ่งไปได้แล้วในจังหวะหนึ่ง ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆเอาเข่าหรือขาเนี่ยขึ้นมาข้างหนึ่ง ขึ้นมาเท้าไว้เลย นะฮะเข่าก็ได้เนี่ยข้างหนึ่งอย่างนี้ แล้วเราคันเร่งอยู่ในระดับความเร็วประมาณนึง แต่พอเราขึ้นเอาขาหรือเอาเข่าขึ้นไปได้ข้างนึงแล้ว เราก็เถิบตัวขึ้นมาเลยครับ เพราะกับความเร็วที่เสมอต้นเสมอปลาย มันก็จะทำให้เราขึ้นมานั่งบนเรือได้ แค่นี้เองง่ายๆลองไปทำกันดูนะครับ